เอาเบิ่งก่อนจะให้เอาเบิ่งพวกแท็กซี่ <laughs> จะเคยเหรอ จะเคยบ่เนี่ยเนี่ย ฮะ
ตัวเราตัว
ฮะ
ติดตาเราตัว
ฮะ นี่แท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่ ฮะ จะเบิ่งผู้ใด จะ ดูแท็กซี่ดูแท็กซี่ <coughs> ดูพรรคพวกกันก่อนพรรคพวกแท็กซี่กันก่อน มวยเลิกลาดเนินลาดเนินมวยเลิก เบิ่งเอามีผู้ใดมีหมู่ผู้ใดได้คนบ้านใด ละเอียดหรือยโสเนี่ยเบิ่งเอา แท็กซี่ส่วนมากสิมาแต่ทั้งละเอียดทั้งยโสคนละหลาย เบิ่งเอา นานๆมาเจอบรรยากาศแบบนี้ครับเนี่ย ดูมวยเลิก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 เนี่ยครับบรรยากาศหน้าเวที ดูแท็กซี่ดูแท็กซี่ดูแท็กซี่ ดูลูกค้ากันรอลูกค้าลูกค้ายังไม่มายังไม่มา เดี๋ยวลงรถ คนเยอะคนเยอะคนเยอะ มีแต่ฝรั่งต่างชาติ เดี๋ยวจำไม่ได้ กับบรรยากาศมวยเลิกมวยเลิกมวยเลิก ตุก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  คืนวันเสาร์ ต่างชาติเยอะต่างชาติเยอะ นี่ก็หา นี่ก็หาจับ หาจับแขกนะหาจับแขกคนเนี้ย นะ นะ นี่หาจับแขกแขกยังไม่มาคนนี้หาจับแขกเดียวเลย
จบ คู่หนึ่งหอดคู่หาจบคู่หาเจ็ดคู่หอดคู่หาจบคู่หา ก้อยนะอ๋อเข้าคนเก่าอยู่